นั่นคือผมเข้าไปช่วยเขาในเรื่องของการทำ digital marketing พร้อมกับเสริมทักษะ เสริมทักษะให้เขาใช้เครื่องมือทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารซื้อขายได้ นะครับเพื่ออะไรครับลดการเดินทางได้อยู่กับลูกกับเมียได้อยู่กับบ้านได้อยู่กับช่องและที่สำคัญ งานที่คุณทำจนชำนาญมันจะกลายเป็นงานเสริมแล้วงานใหม่มันจะเข้ามานั่นคือความตื่นเต้นที่จะเข้ามาฮะเหมือนทุกวันนี้ผมตื่นเต้นทุกวันเลยสนุกดีฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแนวทางให้ Fixel อยู่ที่ตัวจัดการนะครับพอคุณติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณสามารถที่จะดูข้อมูลเข้าออกได้แล้วกลุ่มเป้าหมายมันจะเข้ามาอยู่ใน Meta แล้วคุณจะยิงโฆษณา Meta แม่นยำมากขึ้นทุกวันคนที่เคยเข้า อย่างของคูเมย่าเคยเข้าอ่าเดือนหนึ่งสองแสนขายได้พันหนึ่งสองแสนกับพันหนึ่งมันคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ มันจะต้องดีขึ้นและยอดขายมันจะต้องพุ่งขึ้นมาเหมือนของ ป๊อปนารายลีมูซีนทำไมถึงว่าอย่างนี้เพราะป๊อปนารายลีมูซีนได้กำไรจากการลงทุนทั้งหมดเลยมันอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าเขาสามารถทำ ad โฆษณาได้อย่างแม่นยำแต่เขาทำทั้งสองฝั่งครับ นะฮะเขาทำทั้งสองฝั่งนั่นก็คือทำทั้งเว็บด้วยนะครับแล้วก็ทำโฆษณานะครับส่วนในเรื่องของเครื่องมือเขาเยอะต้องใช้คำว่าเขาเยอะเขาเป็นทหารที่ขยันมากเพราะฉะนั้นนะครับการทำโฆษณาวันนี้จะจบลงที่ตัว Meta Business Suite โดยการจัดการเหตุการณ์เพื่อ Control Pixel ต้องขออภัยนะที่ไม่สามารถที่จะโชว์ Source Code Pixel ได้เพราะว่าเมนูมันปิดไปแล้วมันก็คือติดตั้งใครที่มีปัญหาลองมาปรึกษาได้ครับแล้วคุณจะเห็นว่า Search Console ช่วยให้คุณรู้ keyword ยังไม่พอนะฮะ Search Con Search Analytics รู้ว่ามีจำนวนเข้ามาเท่าไหร่แล้วไปเทียบกันครับ ไปเทียบกับกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ใน Meta ว่ากลุ่มเป้าหมายที่อยู่ใน Meta คุณน่ะตรงไหมนะนะครับคุ้มค่าไหมกับการที่คุณทำโฆษณาแบบเพิ่มยอดขายคุณได้ยอดขายเพิ่มจากจำนวนคนเข้ามาที่ลดลงจากเข้ามา สองแสน คุณขายได้ หนึ่งพัน มันจะกลายเป็นเข้ามา สองหมื่น ขายได้ หนึ่งพัน นั่นแหละครับคือแม่นขึ้นแล้วฮะ เข้า สองแสน ขาย หนึ่งพัน มันคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามา สองหมื่น ขายได้ หนึ่งพัน มันคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณของกลุ่มเป้าหมายโอ้มันคือมันคือมันเริ่มแล้วนะ แล้วถ้าวันหนึ่งกลุ่มเป้าหมายที่คุณมองไว้แล้วเขาเชื่อใจคุณคุณขายได้ทั้งเพจทำไมฮะ เพจคุณไม่ต้องมีเยอะแล้วทีนี้ไม่ต้องมีหมื่นคนแล้วครับไม่ต้องมี สองสาม ล้านคนแล้วฮะ ขอมีแค่พันแปดพันเก้า สองพัน ห้าพันแล้วคุณขายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกเดือนหรือของทุกวันขายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกวันแล้วสลับหมุนเวียนไป อย่างนี้เป็นต้นลองนึกภาพครับมันก็คือการทำ remarket ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกวันในกลุ่มเป้าหมายที่รักคุณ